สวัสดีครับ จะเป็นคลิปเล่าทริปนะครับผมที่เราไปเที่ยวที่หัวหินกันครับ คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าทริปนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่าย vlog นะฮะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปกับครอบครัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ไปช่วงเทศกาลครับ บวกกับผมเนี่ยลืมเอาเจ้าตัว GoPro ไปด้วยนะครับผมซึ่งเราจะปกติเนี่ยผมใช้ GoPro ในการถ่าย vlog แต่พอจบทริปนะครับผมก็รู้สึกว่าแผนที่เราวางไปนะครับผมมันมีความลงตัวในเรื่องของเวลาแล้วก็สถานที่ที่เราไปก็เลยอยากจะมาเล่าแผนของทริปนี้เนี่ยให้ได้ฟังกันครับ ก็ทริปนี้นะครับเราเริ่มตั้งแต่เช้ามืดนะครับผมก็คือตี 5นะครับผมก็ย้อนกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะครับผมว่าเฮ้ยเราไปหัวหินเนี่ยแค่นี้เนี่ยเราต้องเริ่มทริปตั้งแต่เช้าตรู่ขนาดนี้เลยเหรอคือก่อนหน้านี้นะครับผมเคยไปหัวหินในช่วงเทศกาลเหมือนกันแล้วก็คือออกเวลาปกติคือปกติเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยขับไปหัวหินเนี่ยปกติเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครึ่งนะครับไม่เกิน3ชั่วโมงทีนี้เนี่ยพอตอนนั้นเนี่ยคลิปก่อนที่เคยไปเที่ยวช่วงเทศกาลเหมือนกันนะครับก็ออกประมาณ9โมง10โมงปรากฏว่าครั้งนั้นนะครับผมไปถึงชะอำนะครับผมประมาณบ่าย3นะครับจาก9โมง10โมงเนี่ยบ่าย3เนี่ยเพิ่งถึงชะอำนะครับก็กินเวลาไปถึง6ชั่วโมงประสบการณ์ครั้งนั้นนะครับก็เลยทำให้รู้สึกเข็ดนะครับกับการที่ต้องออกไปเที่ยวเนี่ยช่วงเทศกาลนะครับทริปนี้เนี่ยก็เลยเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ไปเลยละกันเพื่อหลีกหนีรถติดนะครับแต่ว่าวันที่เราไปเนี่ยเป็นวันที่14นะครับซึ่งเป็นวันที่2ของวันสงกรานต์คือเทศกาลเนี่ยหยุดวันแรกคือวันที่13นะครับแต่ว่าเราไปเป็นวันที่14นะครับเราออกจากกรุงเทพเนี่ยเป็นวันที่14อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้รถไม่ติดนะครับโดยเส้นทางที่เราใช้เนี่ยก็คือเส้นพระราม2นะครับคือก่อนจะไปเนี่ยก็มีคนบอกเหมือนกันนะครับให้เราเนี่ยวิ่งเส้นราชบุรีนะครับเพราะว่าพระราม2เนี่ยรถมันติดนะครับบวกกับมีทำถนนนะครับเสี่ยงอุบัติเหตุแต่นะครับผมเราก็เลือกที่จะใช้เครื่องมือที่เราใช้ประจำนะครับก็คือเจ้าตัว Google Map นะครับ Google Map เนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยไปเส้นพระราม2น่ะดีแล้วไม่ต้องไปอ้อมไปเส้นราชบุรีหรอกอีกทั้งนะครับเราก็ออกแต่เช้าด้วยนะครับผมก็ขับกันได้อย่างไม่ต้องเร่งรีบนะครับผมก็ขับไปเรื่อยๆนะครับสถานที่แรกที่เราแวะนะครับก็คือโพโตชิโน่ครับแต่เนื่องจากว่าเวลาที่เราไปถึงนี่มันยังเช้าอยู่มากๆนะครับก็เลยทำให้ต่างๆนะครับที่อยู่ในโครงการเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเปิดนะครับแต่ว่าที่เปิดแน่นอนนะครับก็คือ 7-Eleven นั่นเองครับก็เลยจัดอะไรไปรองท้องสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เดินทางกันต่อครับซึ่งการออกเดินทางตอนเช้านะครับตั้งแต่ช่วงตี 5เนี่ยมันส่งผลทำให้เราเนี่ยไปถึงหัวหินครับแค่เวลาประมาณ8โมงนิดๆเท่านั้นเราก็แอบตกใจว่าเฮ้ยรถแม่งไม่ติดว่ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เห็นบรรยากาศยามเช้าของหัวหินนะครับซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เห็นมันมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งจริงๆนะครับผมยามเช้าของตัวเมืองหัวหินเองเนี่ยมันก็มีร้านหลากหลายร้านเนี่ยเปิดอยู่แล้วนะครับผม แต่ก็มีร้านหนึ่งนะครับที่เราเล็งเอาไว้นะครับก็คือเราไปถึงตัวเมืองหัวหินเนี่ยตั้งแต่เช้านะครับเราก็เล็งไว้แล้วว่าเราอยากจะทานร้านนี้นะครับก็คือปาท่องโก๋สมชายครับคือต้องบอกว่าเป็นปาท่องโก๋สมชายเนี่ยเราเคยทานตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับผมพ่อแม่พามาหัวหินเนี่ยก็ มาแวะซื้อเจ้าตัวปาท่องโก๋ตัวนี้ให้ คือเจ้าตัวปาท่องโก๋สมชายเนี่ยเขาจะเป็นรถเข็นนะครับสังเกตง่ายๆเลยก็คือเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านกาแฟเจ๊กเปียกครับซึ่งเจ้าตัวร้านกาแฟเนี่ยก็คนต่อคิวค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าปาท่องโก๋สมชายเนี่ยก็คนต่อคิวเยอะเช่นเดียวกันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงของเทศกาลนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเขาก็มาแวะซื้ออาหารเช้าเนี่ยที่ตลาดหัวหินกันนะครับก็เลยวนๆหาที่จอดสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ลองไปต่อคิวเจ้าตัวปาท่องโก๋สมชายดูนะครับแต่ปรากฏว่าต่อไปสักประมาณ10กว่านาทีนะรู้สึกว่าเฮ้ยแถวมันไม่ค่อยขยับเลยนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับผมว่าขอเปลี่ยนร้านละกันรู้สึกว่าเริ่มหิวและไม่อยากที่จะรอเดินไปเรื่อยๆนะครับจะเจอร้านข้าวมันไก่ที่ชื่อว่าข้าวมันไก่ลมหวนครับ คือเจ้าตัวร้านข้าวมันไก่ลมหวนเนี่ยผมเคยได้ยินชื่อมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมตั้งแต่สมัยนั้นแล้วแต่ว่าไม่เคยได้ไปกินเจ้าตัวข้าวมันไก่ตัวนี้สักทีเพราะว่าข้าวมันไก่ลมหวนเนี่ยประมาณช่วงสายๆรู้สึกว่าเขาก็จะปิดแล้วนะครับเพราะว่าของมันหมดนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาถึงแต่เช้านะครับแล้วจังหวะที่เรามาเนี่ยไอ้เจ้าตัวร้านข้าวมันไก่มันยังไม่ต้องต่อคิวนะครับผมเราก็เลยอ่ะเปลี่ยนใจละเข้าไปกินข้าวมันไก่แทนละกันซึ่งข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับก็จะได้เนื้อนุ่มๆนะครับแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะออกแห้งสักนิดนึงนะครับผม แต่น้ำจิ้มสำหรับร้านนี้เนี่ยก็ถือว่าอร่อยนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะติสักนิดนึงนะครับก็คือเจ้าตัวร้านข้าวมันไก่ร้านนี้เนี่ยเขาไม่มีน้ำซุปให้เราซดครับผมก็คือถ้าเกิดว่าจะอยากจะซดน้ำซุปเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อเป็นแกงจืดหรือว่าแกงเจ้าตัวมะระนะครับผมที่เขามีขายเนี่ยตอนที่เราเนี่ยมานั่งทานเจ้าตัวข้าวมันไก่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้ตกผลึกอะไรบางอย่างนะครับว่าเฮ้ยการที่มาหัวหินแต่เช้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะทำให้เราเนี่ยได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเช้าอย่างเงี้ยก็ไปกินและอาหารบุฟเฟ่ในตามโรงแรมนะครับผมไม่ได้ออกมาจากโรงแรมเพื่อมาทานข้าวเช้าแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับจากนั้นเมื่อกินอิ่มนะครับก็เดินย่อยซะหน่อยนะผมก็ข้ามฟากไปนะครับไปที่ตลาดฉัตรชัยครับคือต้องบอกว่าตัวตลาดฉัตรชัยเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยเดินเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เดินแล้วก็เดินในช่วงเช้าด้วยคือปกติเนี่ยตรงตัวตลาดฉัตรชัยเนี่ยก็คือตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นตลาดกลางคืนของหัวหินนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาช่วงเช้ามันก็เลยจะแตกต่างกับตอนที่เป็นตลาดกลางคืนนะครับตลาดกลางคืนเนี่ยเขาจะปิดถนนเลยนะครับผมแล้วก็มีร้านรวงเนี่ยร้านต่างๆเนี่ยมาตั้งตรงหน้าตลาดตรงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปตอนเช้าเนี่ยคุณจะสามารถที่จะจอดรถได้ตรงหน้าตลาดได้นะและคุณก็ไปเดินที่ตัวตลาดได้นะครับต้องบอกว่าตลาดช่วงเช้าของตลาดฉัตรชัยเนี่ยมันคึกคักมากนะครับผมซึ่งเดินไปนะ ได้มาเจอกับร้านหมูปิ้งร้านหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าราคาไม่แรงนะครับเราก็บอกว่าคนสั่งเนี่ยเยอะมากบางคนสั่ง20ไม้30ไม้บอกโหรอคิวกันยาวนานมากนะครับสำหรับร้านนี้ซึ่งเราก็จัดกันไปเบาๆนะครับ20ไม้ครับเพื่อไปให้กับสมาชิกนะครับผมที่กำลังจะเดินทางมาสมทบกับเราเพิ่มเติมซึ่งจากนั้นนะครับเราก็เริ่มที่จะเดินทางต่อนะครับโดยเป้าหมายต่อไปของเรานะครับก็คือร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารกลางวันครับซึ่งต้องบอกว่าตอนที่เราหาร้านอาหารเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงร้านอาหารใหญ่ๆที่มันมีค่อนข้างมีชื่อนะครับเนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าช่วงเทศกาลเนี่ยคนน่าจะไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยเลือกที่จะหาร้านนะครับผมที่คะแนนดีนะครับผมใน Google แล้วก็คนเนี่ยรีวิวไม่ได้เยอะมากนักนะครับผมแต่ว่าก็เป็นหลัก10หรือว่าหลัก 30-40 นะครับผมซึ่งก็เลยได้เป็นร้านที่ชื่อว่าทรายแก้วซีฟู้ดครับคือต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยบรรยากาศเขาชิลมากนะครับผมเป็นร้านที่อยู่ติดทะเลนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองหัวหินนะครับผมขับไปในอีกสักประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมก็ห่างไปประมาณสัก70กิโลได้ 10-80 กิโลได้นะครับเพราะว่าเป้าหมายของทริปนี้เนี่ยคือเราจะพักกันที่ปราณบุรีครับก็เราไปที่ร้านนี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็นร้านริมทะเลนะครับก็รับลมเอื่อยๆชิลๆนะครับผมแน่นอนครับร้านริมทะเลค่อนข้างสดนะครับผมสำหรับร้านนี้นะก็เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดทั้งหมดเดี๋ยวไว้ให้ใน description ละกันนะหลังจากนั้นครับอิ่มท้องนะครับผมแล้วก็คล้อยบ่ายนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเดินทางกันต่อนะครับไปที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับบึงบัวครับอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดครับซึ่งปกตินะครับผมที่นี่เนี่ยเขาจะเสียค่าเข้าครับแต่ว่าวันที่เราไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นวันเนี้ยเป็นวันของครอบครัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เสียค่าเข้าครับก็เลยทำให้สามารถที่จะเข้าได้ฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียเงินแถมค่าที่จอดรถอะไรก็ไม่ต้องเสียนะครับสำหรับที่นี่แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะไปนะครับผมแนะนำว่าให้ไปหลัง4 โมงเย็นนะครับผมเพราะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นเวลาบ่ายนะครับต้องบอกว่าแดดร้อนเปรี้ยงมากๆเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าคอยเย็นๆแล้วนะครับผมบรรยากาศดีนะครับเหมาะแก่การล่องเรือนะครับไปชมบึงบัวนะครับเขาก็จะมีบริการเรือให้นะครับหรือสามารถที่จะถ้าเกิดว่าใครอยู่ได้เย็นๆหน่อยนะครับสามารถที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ก็ได้นะครับผมแดดก็จะยิ่งล่มเข้าไปใหญ่นะครับก็เดินเล่นรับความร้อนอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าอ่ะถึงเวลาที่น่าจะต้องเข้าที่พักกันแล้วนะครับเพื่อไปพักผ่อนตามอัธยาศัยกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยพอถึงตรงนี้เนี่ยสมาชิกของเราเนี่ยก็เริ่มมาที่จะครบกันแล้วนะครับก็เลยเลือกที่จะไปที่พักกันนะครับโดยที่พักที่เราเลือกนะครับผมก็คือชื่อว่า Pranburi Delight ครับคือต้องบอกว่าตอนที่เราหาที่พักเนี่ยเนื่องจากว่า มันเป็นช่วงเทศกาลนะครับบวกกับตอนเวลาที่เราหาเนี่ยมันใกล้ที่จะถึงช่วงเทศกาลมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเต็มแน่นมากนะครับผมแล้วสิ่งหนึ่งที่เราอยากได้นะครับผมคืออยากได้ที่พักติดทะเลครับก็เลยในที่สุดนะครับผมเราก็เลยได้มาที่ Pranburi Delight ครับคือเป็นที่พักที่ติดทะเลนะครับแต่ว่ามีถนนกั้นอยู่หน้าที่พักนะครับผมแต่ก็ถือว่าติดทะเลอยู่ดีนะครับมีแค่ถนนกั้นอยู่แค่2เลนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัว Pranburi Delight นะครับนอกจากว่าจะเป็นที่พักที่เงียบสงบแล้วนะครับผมที่พักที่นี่เนี่ยยังเป็นที่พักแบบ pet friendly ด้วยครับก็คือสามารถที่จะนำสัตว์เลี้ยงมาพักได้นั่นเองก็เข้าที่พักเช็คอินนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเหนื่อยจากการเดินทางมาก็เดินเล่นในที่พักนะครับเดินไปดูชายหาดนะครับผมว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือจะเลือกหรือว่าสมาชิกท่านไหนนะครับเลือกที่จะหลับสักตื่นหนึ่งนะครับก็ยังมีเวลาเหลือๆนะครับสำหรับทริปนี้ก็คล้อยเย็นนะครับแดดเริ่มลดออกไปเดินเล่นชิลๆริมหาดเท้าแตะทรายขาแตะน้ำกันสักนิดก่อนจะออกไปรับประทานอาหารเย็นกันซึ่งร้านที่เราเลือกนะครับผมในทริปนี้เนี่ยสำหรับรับประทานอาหารเย็นนะครับก็คือร้านเนี่ยในตัวเมืองปราณนะครับคือร้านที่ชื่อว่าถูกดีข้าวต้มครับเป็นร้านที่อยู่ติดถนนแถวแถวแยกปานครับตอนที่เราไปเนี่ยตอนที่เราไปถึงเนี่ยต้องบอกว่าคนเนี่ยยังไม่เยอะนักนะครับแต่ว่าหลังจากเราสั่งกับข้าวปุ๊บโหปรากฏว่าคนเนี่ยมาเต็มร้านเลยก็สั่งอาหารไปหลายอย่างครับผมอาหารเนี่ยไม่ได้ออกช้านะครับผมแล้วก็แถมราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นมิตรภาพมากๆครับ และที่สำคัญอร่อยด้วยนะครับผมเมื่ออิ่มแล้วนะครับผมก็หาเสบียงกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนกลับที่พักนะครับผมก็กลับมาจากทานมื้อเย็นนะครับก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังอิ่มอยู่เลยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะล้มตัวลงนอนได้นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะไปเดินเล่นกันที่ริมหาดครับคือต้องบอกว่าหน้าที่พักเนี่ยจะมีถนนที่มันคั่นอยู่นะครับผมแล้วก็ริมชายหาดเนี่ยเขาจะมีทำเป็นเหมือนเป็นทางเดินเอาไว้ให้นะครับซึ่งทางเดินเนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับสามารถที่จะเดินได้แบบยาวๆเลยนะครับผมแต่ที่ผมรู้สึกนะครับก็คือความสว่างของทางเดินเนี่ยมันน้อยไปนิดนึงนะครับบางช่วงเนี่ยถ้าไม่มีไฟถนนหรือไม่มีไฟเลยเนี่ยมันค่อนข้างมืดสนิทเลยนะครับก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเดินแบบยาวๆเดินย่อยอย่างผมเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้พกไฟฉายไปด้วยนะครับเพื่อ ไปส่องทางนะฮะเดินกันไปนะครับจับเวลาสักประมาณ30นาทีนะครับก็รู้สึกว่าอาหารเริ่มย่อยแล้วอ่ะเตรียมพร้อมที่จะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนได้นะครับตรงนี้วันที่2ครับเริ่มต้นวันแต่เช้านะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรมากนะครับก็ตื่นมานะครับผมแล้วก็ไปทานอาหารเช้าเนี่ยในรีสอร์ทเห็นไหมครับว่าพอเราเข้าที่พักเนี่ยวันที่2เนี่ยเราก็เลือกที่จะทานอาหารในรีสอร์ทนะครับน้อยนักที่เราจะไป หาข้าวเช้ากินในตัวเมืองนะครับผมเพราะว่าในรีสอร์ทเขาก็มีอาหารเช้าให้อยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าคุณไปพักในที่ที่แบบไม่ได้มีอาหารเช้าให้นะครับก็อาจจะต้องออกไปรับประทานในตัวเมืองหรือว่าตามที่อันอื่นนะครับโดยนะครับผมเป้าหมายของวันที่2เนี่ยเราเลือกที่จะกลับมาที่ตัวเมืองหัวหินอีกครั้งหนึ่งครับแต่สภาพอากาศในวันนี้นะครับเหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสภาวะอากาศเนี่ยมันร้อนมากๆนะครับผมร้อนจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมเนี่ยภายนอกหรือว่ากลางแจ้งได้เลยนะครับคือมันทำให้เราเนี่ยต้องไปหลบพักร้อนเนี่ยกันที่ห้างนะครับซึ่งห้างที่เราไปหลบพักร้อนเนี่ยก็ชื่อห้างที่ชื่อว่าบลูพอร์ตครับจนแบบเกือบคล้อยเที่ยงแล้วเราก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปรับประทานอาหารกันนะครับผมโดยร้านที่เราเลือกไปรับประทานกันมื้อนี้เนี่ยก็คือชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชมสวนครับจากนั้นครับเราก็เลือกที่จะออกเดินทางต่อนะครับผมเพื่อไปแถวๆชะอำนะครับซึ่งต้องบอกตรงว่าวันที่2เนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ยไม่ได้แผนอะไรไว้นะก็คือเน้นตามใจสมาชิกคนอื่นนะครับว่าอยากจะไปไหนนะครับก็เลยไม่ได้แผนอะไรอย่างเป็นทางการไว้นะครับแผนก็อาจจะมั่วๆหน่อยจากนั้นเนี่ยเวลาก็เริ่มคล้อยเย็นนะครับคือวันนี้เนี่ยเราหมดเวลาไปกับการขับรถค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย มาหัวหินทั้งทีนะครับผมแวะสถานที่ที่ควรจะต้องไปซะหน่อยนะครับก็คือสถานีรถไฟหัวหินครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครมานะครับผมแนะนำว่าให้มาสักช่วงเวลาประมาณ 4:30 นเป็นต้นไปนะครับถึง 6 โมงนะครับคือแสงเนี่ยไม่แรงมากนะครับผมแล้วก็ไม่ร้อนมากด้วยนะฮะจะได้ภาพที่สวยๆนะครับสำหรับที่สถานีหัวหินนะครับแต่ก็อย่าไปเลทมากนะครับเพราะว่าถ้าไปเลทมากนะเนี่ยตะวันตกดินมันก็ถ่ายอะไรไม่เห็นนะจากนั้นเราเดินทางต่อครับโดยเราเนี่ยไปที่หาดสักที่หนึ่งนะครับผมก็คือหาดที่ชื่อว่าหาดสวนสนครับคือเราเนี่ยไม่ได้มาที่หาดสวนสนเนี่ยนานมากแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยเคยแวะเข้ามานะครับยังจำได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเข้ามานะครับผมถ้าไม่ได้เข้าพักที่สวนสนประดิพัทธ์เนี่ยก็จะต้องเสียค่าบำรุงรักษานะครับในการเข้าพื้นที่นะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยปรากฏว่าเราไม่ต้องเสียค่าบำรุงการรักษาตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจว่าอ๋อมันคงเป็นวันครอบครัวมั้งไม่ต้องเสียอะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าไปครับปรากฏว่าคนเนี่ยโหมากมายมหาศาลมากนะครับแต่เนื่องจากว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นชายหาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับก็เลยทำให้ถึงแม้คนจะเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เบียดเสียดอะไรขนาดนั้นนะครับก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนกินบรรยากาศได้นะครับสำหรับที่นี่คือต้องบอกว่าหาดสวนสนเนี่ยเป็นหนึ่งในหาดที่ผมชอบ ในหัวหินนะเพราะผมรู้สึกว่าหาดที่เนี่ยเป็นหาดที่กว้างแล้วก็เป็นหาดที่ทรายเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ใครที่ไม่เคยไปนะครับผมแนะนำนะครับครั้งหนึ่งนะครับไปที่หาดสวนสนหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีหาดลับๆนะครับที่อยู่ในหัวหินเนี่ยก็สามารถที่จะเม้นบอกกันได้นะครับแต่โดยส่วนตัวเลยนะครับผมมองว่าหาดสวนสนเนี่ยเป็นหาดที่ทรายของเขาเนี่ยละเอียดที่สุดนะครับแล้วก็ ลมที่หาดเนี่ยมันไม่เหนียวตัวอยู่ไปเรื่อยนะครับจนเกือบตะวันตกดินนะครับก็ได้เวลาที่จะ ไปต่อเพื่อหาร้านรับประทานข้าวเย็นกันนะครับโดยร้านที่เราเลือกสำหรับมื้อเย็นนี้นะครับชื่อว่าร้านครัวลูกสาวครับเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่รีวิวเนี่ยค่อนข้างดีใน Google ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ไม่ได้ติดทะเลนะครับติดอยู่กับถนนไม่มีอะไรรอบข้างเลยนะครับแต่คนรีวิวใน Google เนี่ยเยอะนะครับก็เลยทำให้ร้านเนี่ยคนก็เยอะเช่นกันนะครับคือตอนแรกเนี่ยเราไปถึงเนี่ยก็ตกใจเฮ้ยทำไมคนจอดรถเยอะมากนะครับทั้งที่รอบข้างเนี่ยไม่มีอะไรเลยมืดสนิทนะครับมีแค่ร้านครัวลูกสาวเนี่ยตั้งอยู่แถมไม่ได้ตั้งอยู่ริมทะเลด้วยตั้งอยู่ริมถนนเนี่ยเฉยๆเลยนะครับแต่เมื่อพอเราสั่งอาหารและรับประทานนะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำไมเนี่ยคนถึงเยอะต้องบอกว่ารสชาติอาหารของเขาเนี่ยอร่อยคืออร่อยทุกอย่างนะครับคือต้องบอกว่าถ้าเรามีโอกาสมาที่แถวนี้เนี่ยเราครัวลูกสาวเนี่ยเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับผมที่เราจะกลับมาทานแน่นอนครับซึ่งเมื่อทานอิ่มนะครับเราก็กลับเข้าที่พักครับก็เช่นเคยครับเดินย่อยนะครับก่อนพักผ่อนซะหน่อยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับเดินเล่นชายหาดครับสักประมาณ30นาทีแล้วค่อยกลับไปพักผ่อนเหมือนเดิมครับมาต่อกันวันที่3ครับก็ตื่นเช้าแบบไม่เร่งรีบเช่นเคยนะครับผมแล้วก็รับประทานอาหารเช้าในที่พักนะครับก็เตรียมตัวเช็คเอาท์ออกโดยนะครับวันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอครับคือเราเคยคุ้นชื่อกับเจ้าตัวหว้ากอเนี่ยมานานมากแล้วตั้งแต่อ่านในเว็บบอร์ดพันทิปนะครับห้องหว้ากออะไรพวกนี้นะฮะคือเราก็ไม่เคยไปหานะว่าไอ้หว้ากอเนี่ยมันคืออะไรจนถึงวันนี้ครับเราก็มาอ๋อมันมาจากหว้ากออันนี้นี่เองคือต้องบอกว่าจากที่พักนะครับผมที่เราพักเนี่ยขับต่อไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอเนี่ยมันใช้เวลาอีกชั่วโมงนิดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยว่าจากที่พักนะครับผมขับรถไปแล้วก็ไปรับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนเลยนะครับโดยร้านที่เรารับประทานเนี่ยสำหรับวันที่3ที่เป็นมื้อกลางวันเนี่ยก็คือร้านที่ชื่อว่าร้านส้มตำคลองวานครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ไกลจากเจ้าตัวพิพิธภัณฑ์มากนักนะครับเพราะว่าเราอยากที่จะใช้เวลากับพิพิธภัณฑ์สักนิดนึงนะครับผมในการเดินนะไม่อยากที่จะเดินเร่งรีบมากเพราะหิวนะครับเราต้องออกมารับประทานอาหารนะครับเราก็เลยเลือกที่จะรับประทานอาหารก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ครับก็สำหรับร้านส้มตำคลองวานนะครับก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยกับสมาชิกเนี่ยอิ่มท้องได้ในราคาประหยัดนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ช่วงที่เราไปนะครับผมเขามีกิจกรรมพิเศษนะครับก็คือโชว์นางเงือกครับคือผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นเทศกาลช่วงอื่นเนี่ยเขาจะมีไอโชว์นางเงือกนี้อีกไหมนะครับยังไงเนี่ยก็ลองติดตามทางเพจเขาละกันนะครับผมว่าเขาจะมีโชว์หรือว่าอะไรพวกนี้อีกทีเมื่อไหร่นะครับซึ่งเจ้าตัวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะครับผมใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์อีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะครับก็คือเป็นหอดูดาวหว้ากอครับแต่ว่าทั้งสองที่นี้นะครับผมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอกับหอดูดาวเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเดินไปได้นะครับคุณจะต้องขับรถไปนะครับเพราะว่าทางเนี่ยจากสองที่เนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวเจ้าตัวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอเนี่ยคุณจะต้องเสียค่าเข้าชมนะครับแต่ว่าเจ้าตัวหอดูดาวเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเข้าชมครับทีนี้เมื่อเดินชมทั้งสองที่นะครับเราก็รู้สึกว่าอ่ะเริ่มที่จะได้เวลาที่จะกลับบ้านแล้วนะครับแต่ว่า เราก็กลัวว่าเฮ้ยวันที่เรากลับเนี่ยรถมันจะติดหรือเปล่าเพราะว่าวันที่เรากลับเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลแล้วนะครับอีกวันหนึ่งเนี่ยก็เป็นวันทำงานก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายนะครับก็พิพิธภัณฑ์หว้ากอเนี่ยเราเลือกที่จะกลับเข้ามาที่ตัวเมืองหัวหินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อแวะไปที่ร้านขนมปังบาเก็ตเพื่อแก้ตัวครับ แต่ต้องบอกว่าสินค้าหลายอย่างนะครับในบาเก็ตเนี่ยเขาบอกว่าหมดไปตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยได้แค่บางอย่างติดไม้ติดมือกลับมาหลังจากนั้นครับเราก็ค่อยขับรถกลับนะครับผมซึ่งขากลับเนี่ยเรายังมีภารกิจอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจะต้องไปนะครับก็คือเราจะต้องไปแวะซื้อน้ำตาลสดครับที่สวนตาลลุงถนอมครับแต่เราดูจากเวลาที่เขาเปิดทำการหรือว่าดูจากใน Google เนี่ยเขาบอกว่าปิด 6 โมงเย็นนะครับเราก็แบบเฮ้ยเวลาเนี้ยเราเพิ่งอยู่หัวหินนะครับเราน่าจะไปถึงสวนตาลลุงถนอมเนี่ยน่าจะเกินเวลาที่เขาปิดนะครับก็เลยลองโทรไปหาเขาดูนะครับผมว่า ขอไปเลทนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเข้ามาเลยอะไรเงี้ยคือสวนตาลุงหนอมเนี่ยผมไม่เคยเข้าไปนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นการเข้าไปครั้งแรกนะครับต้องบอกว่าทางเข้าเนี่ยค่อนข้างลึกลับมากนะครับผมแต่ว่าคุ้มค่านะครับกับการที่คุณเนี่ยจะเข้าไปซื้อเจ้าตัวน้ำตาลสดที่นี่นะคือเขาเป็นสวนของเขาเองนะครับเขาก็เก็บน้ำตาลสดของเขาแล้วก็ต้มที่นั่นแล้วก็ขายที่นั่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีค่าต้องไปเช่าร้านริมถนนอะไรนะครับคือเป็นสวนของเขาขายในสวนของเขาเองเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครผ่านไปนะครับแวะซื้อน้ำตาลสดที่นี่กลับบ้านไปซะหน่อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการคุ้มค่าจริงก็เลยจากสวนตาลลุงหนอมนะครับเลยไปอีกนิดนึงนะครับเราก็แวะไปซื้อของฝากกันอีกนะครับคือที่ร้านบ้านขนมนันทวันครับจากนั้นนะครับก็เดินทางต่อโดยเป้าหมายต่อไปนะครับเราจะแวะไปซื้อกะละแมกันครับคือคราวก่อนเนี่ยเราเคยซื้อกะละแมกลับบ้านไปครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ากะละแมของเขาอร่อยเราก็ไปซื้อตามปกตินะครับแวะปั๊มน้ำมันก็ไปซื้อนะแต่ปรากฏว่าพอกลับบ้านไปแล้วเฮ้ยไปกินแล้วมันอร่อยนะครับอร่อยมากๆแต่ต้องบอกว่าทีแรกเนี่ยจำไม่ได้นะครับผมว่าเอ้ยที่เรากินข้าวไปแล้วเนี่ยเราซื้อยี่ห้ออะไรไปวะ จำไม่ได้นะเพราะว่าห่อเหืออะไรเนี่ยทิ้งไปหมดแล้วนะแต่ว่านึกได้ว่าเคยซื้อกะละแมเนี่ยแถวนั้นเนี่ยก็เลยลองก่อนที่จะมาทริปนี้เนี่ยก็ทำการบ้านมาก่อนนะครับว่าเฮ้ยกะละแมชื่อดังเพชรบุรีเขาย้อยเนี่ยก็ชื่อว่าอะไรนะครับก็สุดท้ายเนี่ยได้ชื่อมาก็คือกะละแมเพชรเจริญยิ่งนะครับถึงขนาดว่าเราเนี่ยต้อง Street View มาดูก่อนเลยนะครับว่าใช่ร้านนี้หรือเปล่านะครับก็ลองดูจากในความทรงจำนะครับรู้สึกว่ามันน่าจะใช่ร้านนี้แหละแพ็กเกจจิ้งอะไรดูคุ้นๆมากเลยนะครับเคยคิดว่าน่าจะเป็นร้านนี้ก็เลยทำให้เจ้าตัวร้านกะละแมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เราแวะมาซื้อครับ คือต้องบอกว่าเป็นกะละแมที่ไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยเหนียวกำลังดีจากนั้นครับก็ได้เวลาสมควรก็มุ่งตรงกลับบ้านครับคือต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยรถเนี่ยไม่ได้ติดแบบที่คิดครับคือ เราเคยกลับอย่างที่บอกว่าเราเคยไปช่วงเทศกาลเหมือนกันแล้วเราก็กลับเนี่ยช่วงเทศกาลนะครับทริปก่อนเนี่ยที่เรากลับช่วงเทศกาลเนี่ยเราใช้เวลาเดินทางจากหัวหินเนี่ยถึงบ้านเนี่ยก็ใช้เวลาไปทั้งสิ้น5ชั่วโมงนะครับแต่ว่าขากลับเนี่ยในทริปนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้เวลานะครับต้องบอกเรียกว่าทำเวลาเนี่ยขับเนี่ยเหมือนกับไปเที่ยวปกติเลยนะครับแทบจะไม่แตกต่างกันนะครับอาจจะมีรถเยอะนิดหน่อยเป็นบางช่วงนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เร่งรีบนะครับเป็นการขับแบบสบายๆนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าทริปนี้เนี่ยเวลาทุกอย่างเนี่ยมันดูลงตัวนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ทำ vlog ไว้แต่ว่าก็มาอัดทีหลังนะครับแล้วก็ใส่ footage เล่าให้เพื่อนๆฟังทีหลังละกันนะฮะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ